ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ มาติดตามกันที่ข่าวนี้ค่ะ ประกันสังคมจังหวัดอุดรธานีได้จัดประชุมบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อชี้แจงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน ซึ่งการประชุมครั้งนี้ทางประกันสังคมจังหวัดอุดรธานีได้ชี้แจงถึงข้อกำหนดของกฎหมายตามพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นนายกเทศบาลตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของแต่ละตำบลในแต่ละอำเภอจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเสมียนตราอำเภอและเจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์ของแต่ละอำเภอจำนวน สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คน ทั้งนี้ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุดรธานีมีผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ จำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน จำนวนผู้ประกันตนที่ตามมาตรา สี่สิบ จ่ายเงินสมทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดแปดห้า ผู้ประกันตนควรจะศึกษาข้อกำหนดรวมไปถึงระเบียบวิธีการเพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ของตนเอง เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน